โอ้ว้าวก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าโอ้โห ก็อดซิลล่าไปแล้ว โหเดินช้ามากๆเลยก็อดซิลล่าของเรา โอ้ว้าว ให้ไดโนเสาร์เดินตามก็อดซิลล่าดีกว่า โอ้ช้าทั้งคู่เลยทุกคน My God โอเคเดี๋ยวให้ ก็อดซิลล่ากับไดโนเสาร์ยืนรอเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิด ตัวต่อไปให้ ทุกคนได้ดูกันดีกว่าค่ะเป็นเจ้า หญิงน้อยน่ารัก คอยดูนะคะทุกคนมันจะหมุนตัวแล้วนี่ไงทุกคนมันหมุนแล้ว โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยเจ้าหญิงแสนสวยของเรา โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยโอเคเจ้าหญิงพักก่อนเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปของเราดีกว่า เจ้า ช้าง แอฟริกา นี่โอ้เขาจะลงไปกินหญ้าเหรอทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวเดินโชว์ไปเลย นี่ ว้าวจะล้มไหมจะล้มหรือเปล่าไม่ล้ม โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย